เจอเห็ด คุณนะเป็นทางเลยนะ เรียกว่าเห็ดดาว เห็ดดาวจะเป็นแบบนี้ มันแก่มันก็จะแตก คือแก่แล้ว ที่จริงเห็ดอันนี้กินได้ แต่มันแก่ทั่ว
เครือเทิง เครือเทิง เราอาดาไปตัดเครือเทิงแม่ เครือเทิงกระโดดเลย ให้คนสูงนี่ ให้คนสูง ให้คนสูงกระโดดก็ได้ เถิง ตัดได้อยู่เครือเทิงน่ะ
โอ้ย เครือมันเยอะ มันอยู่ในหั้น มันบ่ได้เป็นสัน ไปเลย เครือมันบ่ได้แม่นอันเดียว มันเครือปลายมัน
เครือพี่ เครือพี่ พี่ เอามา เอามา แล้วตัดก่อน เออ ได้ละ ได้ละ ไหนมันเครือเทิงค่ะเด้ โอ้ย เครือเทิง ตัด ตัดเร็วๆ ตัดเร็วๆ โอ้ย ทัน โอ้ย โอ้ย ชีวิต โอ้ย ชีวิต เอามีด โอ้ย ตาย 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 เอามีดให้ไผ มีดให้ไผ เอาให้ไผ
เร็วๆ โอ้ย มือกู โอ้ย มือกู มือกู เอามือกูนะ เร็วๆ มันกัดมือกู กัด กัดใจไปไหน โอ้ย
โอ้ย
ถุงขาดนะ อีออย เอาถุงขาดได้จ้ะเนี่ย มึงยกบังสั่ง พอละ พอละ ไปหมดนี่เลย เย็บ
ถ้าจะเอาแม่มันเถอะนะ
เอามีดมา มีดมา มีดอันนี้นะ
นี่จะปาดมือกันได้สิ เออ ระวังนะ
โอ้ย มึงอย่าเอามือกูนะ ขาดอาจารย์ มันขาดอาจารย์
ถุงขาดบ่
เจ็บปานมันเป็นบังสัน โยก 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 โยก
มันก็เดียวสิย่างไปเอามีดเตะอันเสียมเจ้าของนี่
เป็นประดานจะเอามาขอดูสักป่า
ซุกใส่ถุงใหม่
ตุบไปด้วย
แซ่บ แซ่บ แซ่บเด็ด
เอาอีกบ่ฮะ
สวยงามขนาดเลย
ไปใส่ตะกร้าอันนี้
ฮะ คือบ่ออกซะ
แต่ว่าแทงมือสกัดเธอมันบ่มีไข่
เอาแทงมึงดู
เกือบ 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 เสียดในตา มันมาแต่ไสสมุดเนี่ย มันคือหมดแล้วจ้ะ
บ่ได้มี มันหมดสิล้างละดา
มันพอแล้ว มันเอาไปยังไงเขาก็จะ
ไก่ใส่มดแดง
ใส่หมดแดงคือบ่เห็น
นี่ไงแดงๆน่ะ
โอ้ยใส่หมดแดงโอ้อันเนี้ยที่ไปเอากลางวันนะใช่ปะ เอากลางเว้นแล้วกัน <laughs> ควักอาวุธ เห็นด้ามมีดเห็นด้ามมีดจะเอามาฟันไหม ควักออกมาแล้ว
ขอแลกกันครับพี่น้อง
ควักออกมาแล้วกัน มีดสั้น
กำลังย่างไก่กำลังย่างไก่
โอ้ยสวยงามขนาดเลย
ใส่ปลาแดก ใส่หมดแดงน้ำครับพี่น้องครับ แซ่บๆครับแซ่บๆมานี่ เกียหนาวเกียหนาว มันหนาวก็เลยเอาไก่มา สองสามตัวนี่แหละครับพี่น้องครับ
ไก่ตีปะ
ไก่ตีเลยเนาะ
กินแล้วสิบตีกันป่ะ ตามสายพันธุ์เหรอ
เด้อกำลังย่างกำลังย่างพี่น้อง
ตูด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 เป็นตูด ตูดเป็นตูด
อย่าเว้าสิ
คือควันที่มันนี่นะ เอาอันนี้ดิเอานี่เอาควันควัน
ลมควันเหรอ
ไก่ลนควัน
ลมควันจริง
เป่าตรงนี้เป่าตรงนี้ให้มันดังให้มันติดไหม
อุ้ยบรรยากาศมันได้
เผา ไก่เผาครับไก่เผา โอ้โหขานี่มันคือสีใหม่กว่าผม <laughs> ออกแน่
ไก่เผา
เอามาครับพี่น้องย่างย่างย่าง ย่างไก่ย่างไก่มานี่โอ้
ยมันบ่บ่งจริงเทื่อทางนี้ โอ้ยบาด
ถ้าก็หมายถึงว่ากลับวันนี้เลยเบิ้งสิกลับทางนั้นกลับทางนั้นกลับมาว่า <laughs> อันนี้ยังให้อภัยได้อยู่ค่ะให้อภัยได้อยู่จ้า เออไม่มีปัญหาอันนี้ค่ะ
ข้างหลังมันซื้อ
เออ
เดี๋ยวเกาหลังให้มัน
ไม่ไหม้หรอก ไหม้หรือบ่ไหม้ <laughs> ไม่ไหม้
ไม่
ไหม้หรือไม่ไหม้
ตาไม่
ไม่
เอาไงวะแบบนี้ดีกว่า มันเข้าท่าที่สุด